เรามาดูพี่ก้าวเล่นออกสฟุตพี่ก้าวบ๊ายบาย โอเคลงมาเลยลูกอ๋อ โอ้ ณชา ณชา มี day17 อยู่บนนู้นด้วยอ่ะเห็นป่ะ day17 จริงๆด้วย มันมาทำอะไร
มาทำลายเรือ
มาทำอะไรนะ
ทำลาย
ทำลายเรือเหรอ
ไปนั่นแล้ว
จริงเหรอ day17 มานะเดี๋ยวณชาเอาคฑาวิเศษมาก่อนณชาเรียกคฑาในน้ำไม่แหละเรียกคฑามาเรียกคฑามาก่อนเร็วยกมือขึ้นสูงๆโอ้ โอเค มันอยู่ข้างบนนู้นใช่ไหม day17 ใช่ไหมณชารู้จักใช่ไหม นั่นไง
มันคือของ
day17 ใช่ไหมรู้จักใช่ไหม
เขาเรียกว่า day 7
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
day 17
พี่ก้าวรู้จักไหม
รู้
ตัวอะไร
ของในอสุรกายของในกีมอส
เหรอตัวสีอะไรตัวสีอะไร ดำใช่ไหมเอาถือไปให้ยิง ยิงไปเลยค่ะโอ้ยยิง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 โอ้ยยิงไปแล้วตุ่มตุ่ม โอ้โห ไปตายยิงใหญ่เลย เย้หายไปแล้วมันหายไปแล้วดีใจไหมดีใจนะเย้ก่อนแล้วเย้ โอ้นั่นไงตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะอยู่บนเรือนั่นน่ะน้องก้าวรีบมาก่อนเร็วรีบมาก่อนโดดหนีก็ต้องรีบว่ายมาด้วยอะไรนะ มาก่อนมาก่อน
หลังมันมีสัตว์ประหลาด
นั่นไงสัตว์ประหลาดบนเรือนั่นไงก็บอกแล้วนะออกมาก่อนเร็วเดี๋ยวเอาคฑาวิเศษไล่มัน อ้าวเรียบร้อยคฑาวิเศษพังไม่มีเสียงแล้วลงมาทีเดียว กดไม่ติดแล้ว
ไม่แบตหมดเป้า
ไม่หมดหรอกยิงมันเลยยิงมัน อ๋อมันหายไปแล้ว เอาก้าวไปเร็วก้าว ก้าวขึ้นไปแล้วครับพี่ก้าวขึ้นไปแล้วครับ เรือยอชสไลเดอร์นะครับ โอ้ยโอ้ย เอาละไป ready go จะตามพี่ก้าวไปแล้วนะครับ โอ้ยแรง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  แสบทุกคนครับ แสบตูดมากเลยนะครับ พี่น้องขึ้นไปแล้วครับโอ้ยหนีสัตว์ประหลาดขึ้นไปแล้วสัตว์ประหลาดตามก้นเราด้วยแล้ว เฮ้ยสัตว์ประหลาดอยู่ท้ายเรือจริงด้วยนะเห็นเปล่าพี่มุ้ยกับพี่ก้าวจะปลอดภัยไหมนะจ๊ะ ปลอดภัยไหมปลอดภัยไหม
น้องคนนั้นลงมา
เออลงมาเราให้รีบลงมาบอกให้รีบลงมาบอกผลักมือลงมาเร็ว นะจ๊ะผลักมือลงมาเร็ว อ๋อพี่ก้าวมาแล้วพี่ก้าวมาแล้ว มาแล้วหนึ่งคนครับโอ้ พี่น้องครับโต้ม โต้ม โอ้ยนะช้ามีไดโนเสาร์มาทางนู้นนั่น มีไดโนเสาร์มาทางนั้นโอ้ตัวใหญ่มากเลย ไหนนะชาเราเอาไม้กายวิเศษยิงดูสิเอายิงไปยิงไป เอายิงไป โอ้ยมันไม่เป็นไรเลยมันทำไมเราจัดการมันไม่ได้อะน้องก้าวลองยิงสิ เฮ้ย มันไม่เป็นไรเลยนะเราจัดการไม่ได้อะ ทำไมเราจัดการไม่ได้อะ ใช้อะไรดีใช้อะไรดี อ๋อนี่ไงพ่อเห็นแล้วนี่ เอาน้ำยิงมันเลย เอาน้ำตัดการยกยิงมันเลย โอ้ พี่ก้าวยิงพี่ก้าวยิงโอ้มีสายด้วยมีสายด้วยยิงไปยิงไปโอ้ยนาชาไปช่วยพี่ก้าวจับเร็ว โอ้ยิงใหญ่ยิงใหญ่ เอาช่วยกันยิงสองคนพี่น้องกันแหละยิงโอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวมันโดนไฟ โอ้ยยิงใหญ่ยิงใหญ่ นั่นไงจะโดนเสาโดนน้ำฉีดเข้าไป โอ้จะโดนเสาโดนน้ำฉีดโอ้ย โอ้กระเด็นหายไปเลยนะโอ้โหน้ำแรงมากเย่ก่อนเร็วเย่เย่ เย่ เย่ก่อนเย่ เย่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 เฮ้ย หมดแรงแล้วครับปราบสัตว์ประหลาดไปโอเค งั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบาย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 กันเลย